ในปัจจุบันและจะทำให้บรรลุธรรม เพราะมีปีติและสุขหล่อเลี้ยงใจทำให้ใจหยุดนิ่งได้ง่าย ถึงคราวละโลก ด้วยศีลที่บริสุทธิ์ อีกนิดหนึ่งในปัจจุบัน ด้วยศีลที่บริสุทธิ์ ก็จะไม่มีโทษภัยทางกฎหมายบ้านเมือง เพราะว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมายบ้านเมือง ถึงคราวละโลก ก็จะไปสู่สุคติ โลกสวรรค์ไม่รู้จักคำว่าทุคติเลย จะไปแต่สุคติเท่านั้น เมื่อเกิดมาใหม่ก็จะทำให้อายุยืน ไม่ถูกฆ่าตาย ไม่พิการ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน เพราะว่าไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์เอาไว้ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามเอาไว้ <coughs> ผล จึงส่งให้ ปลอดภัย ในระหว่างที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิด แล้วก็จะบรรลุเร็ว บรรลุเร็วในชาติสุดท้ายที่จะได้บรรลุธรรม ก็จะได้บรรลุเร็ว <coughs> เพราะฉะนั้นเรามาปล่อยปลานี้นะ ได้สมาทานศีล รับไตรสรณคม <coughs> ก็จะมีอานิสงส์ดังที่ว่าไปแล้ว ทั้งในปัจจุบัน ทั้งในอนาคต จนถึงที่สุดแห่งธรรม เนี่ยเป็นบุญ เนี่ยมาปล่อยปลาได้อย่างนี้ และเราก็จะได้ได้บุญ จากการฟังธรรม จากการที่เราได้ฟังขณะนี้ คือใจใส ฟังธรรมแล้วเนี่ยใจใสเลื่อมใส ในธรรมะที่พระอาจารย์ได้แสดงไปแล้ว และศรัทธา เกิดความเชื่อ ในเรื่อง ผลของกรรมกุศลกรรมผลของบุญนั้น จะทำให้เกิด ความเพียรอยากที่จะทำบุญ กลัวต่อบาปอยากที่จะละบาป เมื่อฟังธรรมแล้วเข้าใจดื่มรสพระธรรม ปีติในธรรม กล่าวคำอธิษฐานจิต โดยบุญที่ปล่อยปลา วันนี้ปล่อยโควันนี้ กล่าวคำอธิษฐานจิต ตอกย้ำเป้าหมายชีวิต ก็จะทำให้ผังที่เราจะอายุยืนแข็งแรงบรรลุเร็วรวยเร็ว อยู่ในร่มเงาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายก็หนาแน่นเข้าไปอีก ไม่หลุด ก็จะอยู่ใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้ร่มเงาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย และเรายังได้บุญ จากการปล่อยปลา ปล่อยโค ให้ชีวิตเราย่อมได้ชีวิต ให้อายุ แก่ปลาและโคเราก็ย่อมได้อายุ ให้อิสรภาพ แก่ปลาและโคคือปล่อยลงไปในแม่น้ำกว้างใหญ่น้ำลึก ก็กว้างใหญ่ อิสรภาพเราก็ได้รับอิสรภาพ ให้ความปลอดภัย เราก็จะปลอดภัย ให้ความไร้เวร ให้ความไม่มีเวร ให้ปลาพ้นเวร ให้ผู้ฆ่าปลาไม่ได้ฆ่าปลา คือไม่ได้ก่อเวร ให้ไร้เวรและไม่ได้ก่อเวร ไม่ได้ก่อเวรใดๆ พ้นภัยไร้เวรไม่ก่อเวร ทำให้ ได้บุญ จากการแผ่เมตตามีเมตตาต่อปลานั้น และ กรุณาต่อปลานั้น ก็จะได้อานิสงส์เมตตาสิบเอ็ดประการ คือหลับเป็นสุข <coughs> ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย ไฟสตราอาวุธ ยาพิษทำอันตรายไม่ได้ มนุษย์ก็รักอมนุษย์ก็รัก เทวดาลงรักษา สีหน้าผ่องใส ใจเป็นสมาธิเร็วไว ไม่หลงตายละโลกแล้วไปสู่สุคติพรหมโลก ก็จะได้อานิสงส์ของเมตตาที่ได้ช่วยปลา <coughs> และโคให้พ้นจากความตาย ในในสงฆ์กรุณา และเราก็จะได้ถวายบุญหลวงพ่อ ผู้สร้างวัดให้เป็นวัดที่ดีที่สุดสร้างพระให้เป็นพระที่ดีที่สุด สร้างคนให้เป็นคนที่ดีที่สุด ศูนย์กัลยาณมิตรทั่วประเทศเกิดขึ้น ศูนย์สาขาทั่วโลกเกิดขึ้น การปฏิบัติธรรมจำนวนมหาศาลเกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกาย จำนวนเป็นล้าน เกิดขึ้นไม่เคยปรากฏในโลก ประชุมรวมกัน หลังครั้งพุทธกาลไม่มี เกิดขึ้นในโลก เราโลกได้มาปฏิบัติธรรมในวันบุญใหญ่ในวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนาในวันบูชาข้าวพระ สร้างวัดสร้าง สภาธรรมกายวิหารหลวงปู่ มหาธรรมกายเจดีย์ อาคารร้อยปีอาคารพระผู้ปราบมารหอฉัน สำหรับถวายพระทหารพระภิกษุสามเณรทั้งเช้าและเพล อาคารหนึ่งไม่มีสอง แก่ผู้ที่ สละชีวิตให้แก่พระพุทธศาสนา อาคารบุญรักษา ที่จอดรถอาคารหกสิบปี พุทธบุตร หมู่บ้านบุคลากรแก้ว ภูเรือเขาใหญ่ อนาวัด ทุกคนทุกแห่ง ทั่วประเทศต่างประเทศ ทั้งเอเชียยุโรปและอเมริกา การปฏิบัติธรรมเกิดขึ้นมากมายพร้อมกันทั่วทั้งโลก ในวันบุญใหญ่ นี่คือ มหากรุณาธิคุณของหลวงพ่อที่มีต่อโลก มีคุณประโยชน์ ที่ยิ่งใหญ่ สอนให้เข้าถึง ให้กำลังใจปฏิบัติธรรม และวิธีวางใจ จัดความเป็นระเบียบเรียบร้อย เลี้ยงดูคนในบุคลากร ปัจจัยสี่ให้แก่คนภายใน สอนคนนอกให้ได้ร่วมบุญให้ทำบุญ วันนี้ก็จะมีหล่อพระบรมพุทธเจ้า ให้ไม่ว่างเว้นจากบุญ ให้ลูกๆของหลวงพ่อเนี่ยไม่ว่างเว้นจากบุญ ให้ได้บุญตลอดเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมง ศูนย์สาขาทั่วโลกก็หมุนเวียนกันรับบุญ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราจะต้องระลึกนึกถึง พระคุณของหลวงพ่อให้มากๆเมื่อจะได้ตอบแทนคุณแล้วก็จะได้ติดตามตามติด ไม่ห่าง อย่างไรก็ไม่ห่างเรานั้นบุญน้อย เราเนี่ยบุญน้อยไม่พอ เอาตัวไม่รอดในตกนรก ไม่พ้นไปได้ ไม่มีความรู้อะไรเลย ถ้าหลวงพ่อไม่บอกไม่สอนไม่แนะนำไม่ชักชวน ไม่ชี้แจงไม่เคี่ยวเข็นไม่ให้กำลังใจ ไม่ให้โอกาสทำบุญเราจะไม่ได้บุญเลย นั่นแหละสร้างพระธรรมธรรมกายเจดีย์ ทุกบุญเลย จานดาวธรรม เคสดีให้เราได้รู้ได้เห็นเรื่องราวโลกนี้โลกหน้ามีจานดาวธรรม ขยายไปทั่วประเทศทั่วโลก ให้คนทั้งประเทศทั้งโลกได้รู้ได้เห็นเรื่องราว กรรมผลของกรรมการปฏิบัติธรรมเส้นทางมหาปุญญาจารย์การสร้างบุญการสร้างบารมี เป็นพระคุณของหลวงพ่อที่ยิ่งใหญ่มาก มนุษย์ทั้งหลายถ้าไม่มีหลวงพ่อนี่ตกนรกไม่แล้ว เป็นล้านล้านนี่ต้องลงแต่หลวงพ่อนี่หลายหลายล้านกลับดุสิตบุรี เพราะฉะนั้นเอาแค่นี้ พระคุณที่ยิ่งใหญ่มาก และเข้าถึงพระธรรมกายเป็นเป้าหมายชีวิต สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรม เราก็จะกตัญญูรู้คุณ แล้วก็ตอบแทนคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ผู้สร้างวัดสร้างพระสร้างคนให้เป็นคนดีสร้างตัวเรา ให้เป็นคนดีมาถึงทุกวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปล่อยโคท้องหนึ่งตัวปล่อยปลาไข่ หนึ่งพัน กิโลกรัม เรามีวันนี้ได้ ก็เพราะว่ามีอาโกเป็นประธาน ในนามชมรมปล่อยปลาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ และถ่ายทอดเสียงตามสายให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าคนทุกท่านได้รับฟัง แล้วก็มีซูม มี Facebook TikTok และ YouTube ทำให้ ศูนย์สาขาทั่วประเทศทั่วโลกได้มีโอกาส ทำบุญปล่อยโคปล่อยปลาเพราะมันทำได้ยาก ยิ่งต่างประเทศกฎหมายเขา ไม่อนุญาตให้ทำในหลายๆประเทศทั่วโลกเพราะฉะนั้น เรามาถึงวันนี้ได้อาโกของเราจึงมีคุณมาก ทำให้มวลหมู่มนุษย์ญาติพี่น้องกัลยาณมิตรของเราได้มีโอกาส ทำบุญในทั่วทั้งโลกไปเลยเนี่ย อนุโมทนาบุญอาโก กลุ่มใบปลายามเช้าชมรมใบปลาบูชาเจดีย์เจ้าภาพวันนี้ปล่อยโคหนึ่งตัวปล่อยปลาพันกิโลกรัมและเจ้าภาพทำบุญออนไลน์และทุกท่านที่อยู่วัดปทุมทอง ที่เสียสละเวลามาทุกท่านที่กำลังชมอยู่ทางซูม Facebook TikTok YouTube ตอนนี้ ขอให้อาโกและหมู่คณะจงอายุยืนแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้รวยเร็วไวรวยแซงดำเนินตลอดไปเป็นพระธรรมกายตลอดกาลปีติทุกวินาทีกลับดุสิตบุรียานธนางามมากทุกภพทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ เจ้าภาพปล่อยโควันนี้ได้แก่บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์หลวงพ่อธรรมชโย โดยพระ นวปดล กิติปัญโยกัลยาณมิตรสุจิตราทองแดง และคณะญาติมิตรและผู้มีพระคุณเนื่องในวันคล้ายวันเกิดพระ นวปดลกิติปัญโยปล่อยโคท้องหนึ่งตัว เจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้ได้แก่คุณนนท์รังคุณสุนทรินเด็กชายตราวินจันทนาและ ครอบครัวปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม ทุกวันเลยสองบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์และหลวงพ่อธรรมชโยโดยคุณแม่สาศิลักษณ์พ่อมั่นทองเจือและครอบครัวปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม สามบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์โดยคุณแม่เฉียงแซ่ตั้ง การมิตรสมชัยกัญญาสุชาดาชลิตาชำนาญชุลีพรธนสมานโชค และกัลยาณมิตรสุพรธนสมานโชคปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม สี่มหาปุจนียาจารย์หลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตชีโว บูชาธรรมโดยพระกิตตวันปัญญาชโยคุณพ่ออัมพรลิ้มธนานุรักษ์ และครอบครัวไปปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม ห้าบูชาธรรมหลวงปู่วัด ปากน้ำโดยกัลยาณมิตรธนเกียรติกัลยาณมิตร ปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม แปดกัลยาณมิตรประยงยางนอกกัลยาณมิตรกนิษฐาฟักขาวกัลยาณมิตรจันทิมายางนอกปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม เก้าบูชาธรรมมหาปุจริยาจารย์โดยตาภูลยายเลียสาครนางเถาเพชรน้อยคุณนุกุลนางเสี้ยนคุณประสิทธิ์ ลัดดาและครอบครัวและหมู่ญาติปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม ขออนุโมทนากับเจ้าภาพทุกคณะขอให้อายุยืนให้แข็งแรงให้มีความสุข ไม่เจ็บไม่ป่วย ร่ำรวยแสนโกดล้านรวยทนทานรวยยาวนาน รวยตลอดกาลโรคเรื้อรังจงหาย วิบากกรรมทั้งหลายในการก่อนในฝ่ายบาปที่ไม่ดีจงหมดไปโดยเร็วพลัน บุญส่งผลในปัจจุบันให้เข้าถึงพระธรรมกายการดุสิตบุรี อย่างสง่างามรวยเร็วรวยแรงรวยแซงอันดับหนึ่งทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ พระรัตนามหาบูชนียาจารย์ให้เห็นชัดใสสว่างช่วยกรุณาคมบุญให้ลูกหลานด้วย อันธมยังพุทธสาภะคะวันโต อุปพันคณมกะรังกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธรัตนะ ธัมมรัตนะ สังฆรัตนะ ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ ไรสัตว์ไรปลา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ สัพเพสัตตา อเวรา อเนคา อัพยาปชา สุขีอัตานัง ปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร จงเป็นผู้ไม่มีภัย ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย โคนทองและปลาไข่ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้ ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้ ก็จะถึงซึ่งความตาย ในวันนี้หรือพรุ่งนี้ ขอบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าช่วยให้ สัตว์พ้นจากความตาย สัตว์พ้นจากที่คุมขัง จงมาช่วยเรือครับเรือของข้าพเจ้า <coughs> ให้สิ้นสรรพทุกข์ ให้สิ้นสรรพโศก ให้สิ้นสรรพโรค ให้สิ้นสรรพภัย ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน ให้พ้นจากภัยพิบัติ <coughs> บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ทั้งวิบากกรรม และวิบากมาร บาปกรรมอันใด ที่ผิดพลาดกระทำไป ตั้งแต่ปฐมชาติ ตั้งแต่ปฐมกัป ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้ตามไม่ทัน ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม ตลอดไป ทั้งวิบากกรรม และวิบากมา บาปกรรมใหม่ ขออย่าได้กระทำ ทั้งกายวาจาใจ
กายวาจาใจ
บุญกุศลใด
กุศลใด
ที่ได้ตั้งใจ
ตั้งใจ
กระทำไว้ดีแล้ว
ทำไว้ดีแล้ว
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งสิ้น
ขอให้ประมวลรวมกัน
ขอให้ประมวลรวมกัน
ส่งผลก่อน
ผลก่อน
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
มีฤทธิ์มีเดช
มีฤทธิ์มีเดช
มีอานุภาพ
มีอานุภาพ
อย่างไม่มีประมาณ
อย่างไม่มีประมาณ
ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ได้โดยเร็วพลัน
ได้โดยเร็วพลัน
มีสมบัติอัศจรรย์
มีสมบัติอัศจรรย์
ทันใช้ในปัจจุบัน
ในปัจจุบัน
ในทุกๆบุญ
ในทุกๆบุญ
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ขอให้ได้รู้ก่อน พูดก่อน ทำก่อน สำเร็จก่อน ทำได้เกินเป้าหมาย <coughs> ทำได้อย่างง่ายดาย ไม่มีความประมาท ไม่มีความผิดพลาด ไม่มีความน้อยใจ มีแต่ปีติใจ
แต่ปีติใจ
มีแต่ความสุขใจ
ความสุขใจ
มีแต่กำลังใจ
มีแต่กำลังใจ
ในการสร้างบารมี
ในการสร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
สร้างบารมี
ทับทวีไม่มีประมาณ พระคุณ
พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
พ่อธรรมชโย
ขอให้เรื่องเดชเรื่องคุณ
พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
พ่อธรรมชโย
หายจากป่วยไข้
จากป่วยไข้
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
ในทันทีทันใด
ในทันทีทันใด
ที่ลูกๆปล่อยปลาลงไป
ปล่อยปลาลงไป
สู่ในนาที ลูกๆจงมี พระธรรมกายสว่างไสว เข้ากลางข้องว่องไว เท่าเทียมทันทั้งที ม รวมใจเป็นหนึ่ง <coughs> กราบดุสิตบุ รี ได้อย่างอัศจรรย์ ทุกเรื่องการเทิน
ประการเถิด
ขอเรียนเชิญเจ้าภาพรับหญ้ามงคลเพื่อประกอบพิธีไถ่ชีวิตโคได้ณบัดนี้ ขอทุกท่านใจได้ใส อาราธนาหลวงปู่ให้เห็นชัดใสสว่าง อาราธนาหลวงปู่ช่วยกรุณาคุณบุญให้แก่ลูกหลาน ผู้ยากด้วยเถิด เชิญเอาบุญนี้ตัดรอนวิบากกรรมให้ด้วยเถิด โสอันทรันโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหัสสะเอหิยันติปิสาอันทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหัสสะเอหิยันติปิเต อัน รันธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหนทะสหัสสะเอหิยันติอนุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลารังขันตุสัพพเทวันตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรัขันตุสัพพเทวันตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเต สาธุสา ธุสาธุ ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคนจะมีแต่ความสุขทั้งกายและใจจงมีดวงบุญที่ใส สว่างและกว้างใหญ่ไม่มีประมาณ มีสมบัติจักรพรรดิอจินไตยทันใช้ในปัจจุบัน จงเข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยเร็วพลัน ขอให้มีสุขภาพบรรณามัยที่แข็งแรงมาก ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกว่าวัยอายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบ ถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูนสุขทั้งกายและใจ สุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาล เกษมสำราญเบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอก หนังไม่เหี่ยวฟันไม่หักตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อมสติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนอายุยืนยาวนานมากๆร้อยยี่สิบปีแข็งแรงดูดีเหมือนยี่สิบปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไปรวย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 แซงดำเนินตลอดไป ถึงที่สุดแห่งธรรมเถิด ใจเราก็อยู่ที่ศูนย์กลางกายอาราธนาหลวงปู่ ช่วยกรุณาคุณบุญให้ลูกหลานด้วย ให้ใจเราใสๆนะ ใสเอาไว้มากๆ ตั้งใจให้ดีใจได้ใส พร้อมกันแล้วศูนย์เจ็ดสอง ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรม สาธุ สา ธุ สา ธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีพระภิกษุสามเณรเข้าถึงพระธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศอันเป็นเหตุให้เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกได้สำเร็จสมปรารถนาของมหาปูชนียาจารย์จงทุกประการเทอญ 이천오백육십육 년 삼월 십일 일요일입니다. 소한 마리와 무겁기 천 킬로그램 방 생합니다. 이끈덕그 마니 파르트요 공강하시고 행복하시고 성불하십시오. 그리고 부처님께서 당신을 보호하실 것입니다. 안녕히 계세요. ให้ได้บุญมากๆทุกท่านนะนึกถึงบุญบ่อยๆแล้วก็แผ่ส่วนบุญไปด้วยเวลาเดินทางกลับ แผ่บุญไปยังคู่เวรแล้วขออโหสิกรรมสมปรารถนาทุกประการอีกสักครู่เราตามพระอาจารย์ไปนั่งสมาธิกันนะ
หลับตา เบาเบา
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน